การไปติดการพนันนะวิธีการเลิกอ่ะคือวิธีเดียวคือการมองเห็นโทษ มองให้เห็นโทษของการเล่นการพนัน เช่นบางคนเนี่ยติดการพนันแต่ใครเล่นหวยบ้างขอดูหน่อยดิ เมื่อกี้น่าจะมีสองสามคนละเพราะขอขอเลขมาคำถามคือเราจะหยุดเล่นได้ยังไง ไม่ได้ใช่ไหม วิธีการหยุดเล่นง่ายที่สุดรู้ไหมทำยังไงมองเห็นโทษของมัน เมื่อก่อนอาจารย์เคยเล่น แล้วตอนหลังมาเรานั่งพิจารณาไม่เคยถูกเลยจ่ายกี่บาทไม่เคยถูกเลยทำยังไงดี อาจารย์ก็มานั่งพิจารณาเราเอาเงินเดือนหนึ่งหมดไปกี่บาทแล้วเมื่อเราหมดไปกี่บาทเรากลับมาดูใหม่มันได้หรือมันขาดทุนมันต้องขาดทุนแหละเพราะมันไม่เคยถูกเลยเอาแล้วเรามัวแต่ไปขวนขวายเล่นไปเพื่ออะไรว่าสุดท้ายมันมีแต่ขาดทุนไม่มีกำไร อาจารย์มานั่งคิดเอาเงินไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าเอาเงินไปเสียอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่ามันได้ของกลับมาดีกว่าหายทิ้งไปวับไปกับตา พอเวลาคิดแบบนี้ได้อาจารย์ก็ตัดสินใจเลิกเล่นหันกลับมาปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมดีกว่าหันเอาเงินไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครมองเห็นโทษของการเล่นการพนันได้ก็จะเลิกเล่นได้คนที่ยังเล่นอยู่แสดงว่ายังมองไม่เห็นโทษของมัน วิธีการทำรายรับรายจ่ายอาจารย์ไปไหนอาจารย์จะสอนเสมอว่าทำรายรับรายจ่าย รายรับรายจ่ายรายจ่ายเขียนมาช่องแรกเลย ซื้อหวยไปแต่ละงวดแต่ละงวดหมดไปกี่บาท ปีหนึ่งเอามาสรุปเลยนี่เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สองที่ผ่านมานะจำได้ไหมว่าซื้อไปกี่บาทเอาไปจดไว้ด้วยนะแล้วก็เขียนรายได้รายรับเข้ามาด้วยว่ารับไปแล้วกี่บาท ทีนี้เวลาเราเขียนรายได้เราเขียนรายจ่ายเราก็เขียนรายจ่ายมาช่องหนึ่งเขียนรายได้รายได้คือถูกหวยได้มากี่บาทหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วต้องหักค่าใช้จ่ายด้วยนะเหลือกี่บาททำสองช่องแล้วปีหน้าสิ้นปี ลองเอามาสรุปดู แล้วรอดูว่าขาดทุนหรือกำไร ถ้ากำไรปีต่อไปมึงเล่นต่อ ถ้าขาดทุนมึงต้องเลิกนะเพราะอะไรก็มันไม่ได้อะไรเลยจะเล่นทำไมใช่ป่ะเออเพราะวิธีการต้องมองเห็นโทษแล้วกลับไปมองดูพอเวลามันเห็นเงินก้อนอ่ะ ปีหนึ่งมันเล่นหวยไปสมมติ เชื่อไหมบางคนเล่นหวยปีหนึ่งเป็นล้าน ปีหนึ่งนะรวมเงินกันแล้วเนี่ยเป็นล้านบางคนเล่นปีหนึ่งรวมกันเป็นแสน บางคนปีหนึ่งรวมกันเล่นแล้วเนี่ยรวมกันหลายๆบาทเนี่ยรวมกันได้หลายหมื่นบาท หนี้สินใช้หมดหรือยัง ยังถ้ารวมเงินจำนวนเนี้ยเอาไปใช้หนี้สินเผลอๆหนี้สินจะหมดในไม่กี่ปีนะ แต่ทำได้นะยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกปีทำแบบเนี้ยมองเห็นโทษบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดจะเกิดความเคยชินเมื่อเกิดความเคยชินนอนในสันดานแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะเลิกได้เองมองเห็นโทษไว้ถ้าเรามองเห็นประโยชน์เออเล่นมันมันจะได้ลุ้นนะเล่นแล้วมันแบบถูกบ้างเล็กน้อย บางคนดีใจมากเลยหักมาเหลือห้าบาทอย่างเงี้ยแต่ดีใจสุดๆเลยจะเป็นจะตายห้าบาทเอาไปทำอะไรยังไม่ได้เลย